สวัสดีครับ รักคิดถึงห่วงใย I love you นั้นๆนะจ๊ะมือไม่ว่าง ครับวันนี้ก็วันพุธนะ14 กรกฎาคม 2564 ขณะนี้หนุ่มเดอะชัตเตอร์อยู่ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง จังหวัดสมุทรปราการ ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกากับ 40 นาทีนะ ก็จะแจ้งข่าวบอกว่าที่อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะสมุทรปราการ ปิดนะฮะ ปิดตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 จนถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 ขณะนี้ร้านค้านะฮะมองเห็นไหมฮะร้านค้าจะปิดกันหมดเลย ก็จะมีเปิดเฉพาะธนาคารแล้วก็ที่ชั้น 4 ของห้างอิมพีเรียลเวิลด์นะ ธนาคารนะในห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนี้จะเปิดตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา 5 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะและสำหรับชั้น 4 ของอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะเปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาเวลาเดียวกันแต่ไปปิดที่เวลา 20 นาฬิกานะ ตรงนี้ก็ขอส่งข่าวบอกกับทุกท่านให้ทราบกันนะว่าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ปิดการให้บริการตั้งแต่ 12 กรกฎาคม 2564 จนถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 เดี๋ยวเปิดบริการแล้วมาพบกันมาใช้บริการกันใหม่นั้นๆนะจ๊ะ รักคิดถึงห่วงใย I love you นั้นๆนะจ๊ะนี่ขณะนี้นะอยู่ที่ชั้น 2 อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงเหนือนะร้านค้าปิดนะร้านค้าปิด ก็จะมีแต่ธนาคารกรุงไทยที่เปิดอยู่นั้นๆนะจ๊ะ
เก็บแล้วของ